จะเป็นอย่างไร น่ากินแค่ไหน กับชาบู ชาบู สไตล์ไต้หวัน ในประเทศไทยครับ สาขาแพร่ สวัสดีครับวันนี้ช่อง Kwan KimHan นะครับ วันนี้มาพามาวิวร้านแนวชาบู ชาบูนะครับ ก็คือร้าน101ไต้หวันชาบู ชาบูครับ ครับก่อนอื่นครับเราต้องทำตามมาตรการของร้านนะครับ สวมหน้ากากวัดอุณหภูมิล้างเจลแอลกอฮอล์ก่อน เข้ามาในร้านครับ ทุกๆที่เขาก็ต้องเป็นแบบนี้นะครับ ครับเมื่อเข้ามาในร้านนะครับ ก็จะพบกับบรรยากาศร้านในสไตล์ไต้หวันนะครับ คืออารมณ์แบบว่าคือ อยู่ไต้หวันเลยครับเลย นะบรรยากาศดีนะครับ แอร์เย็นสบายครับครับดูบรรยากาศรอบๆของร้านนะครับ ห้องน้ำก็สะอาดนะครับน่าใช้มากนะครับ ก็ ห้องอาหารก็จะแบ่งเป็นโซนนะครับ โซนด้านหน้ากับโซนด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะด้านในก็จะกว้างขึ้นมานิดนึงนะครับ เพราะเขาต้องแบ่งเป็นโซนนะครับสำหรับ เขาเรียกว่าอะไร จำกัดจำนวนคนนะครับ
เดี๋ยวนี้ใส่พริกเผาลงไปก่อนเนาะ
ครับ อันนี้รีวิวน้ำจิ้ม <laughs> จิ้มชาบู
น้ำจิ้มชาบูน้ำใสค่ะ
ครับ
แล้วก็ใส่ตัวซอสดำมาค่ะ
หนูเอาซอสมาลูก หยิบมา
ซอสเปรี้ยวหน่อยค่ะ
ครับ
รบกวนขอซอสเปรี้ยวค่ะสีไข่สัก ประมาณ1 ช้อน แล้วก็ ชิมดูก่อนนะคะ
เจ้า
ถ้าชอบเปรี้ยวชอบเค็มค่อยเติม
ครับ
แต่สูตรจริงๆคือมันสองอันนี้สองอันนี้หนึ่งแต่พี่กลัวมันเค็ม
ครับ
พี่เลยใส่หนึ่งหนึ่งให้ก่อนเนาะ
เจ้า
เจ้าก็ต้องลองชิมก่อนเนาะ
เจ้า
ตามนี้
เจ้า
นี่วิธีปรุงใช่ไหมครับ
เลย
วิธีปรุงน้ำจิ้มสไตล์101สูตรลับ <laughs> แต่มีโบชัวร์มาให้เลยสูตรลับ
ไม่รับค่ะ
ครับ
สูตรไม่รับค่ะเดี๋ยวต้องบอกก่อนเพราะไม่งั้นเดี๋ยวน้ำจิ้มปรุงไม่ถูกมันไม่อร่อย
สูตรลับ
รู้ลูก
มีหม้อซุปมาแล้ว มีชุดน้ำจิ้มครับ ว้าว โอ้ใหญ่มากเลย
เต้าหู้ชีสนะคะ
โอ้ชีส เนื้อนึ่งลายครับ
น้องชอบ
น่ากินมากเลยครับนี่ อันนี้น้ำซุปใสใช่ไหม
ใส
ฝั่งนี้เป็นน้ำซุปหม่าล่า น้องกิมกินได้ไหมลูก พริกหม่าล่า
ไม่รู้
โอ้ยังไม่เดือดเลยเธอ
ก็ใส่ไปก่อน
<laughs>
ก็เดี๋ยวก็ปิดฝาไง ก็เป็นพริกไง
มันก็มีเครื่องปรุงด้วยสิลูกนี่
เดี๋ยวใส่พริกด้วย
เริ่มเดือดแล้วเริ่มเดือดแล้ว ครับ
กินได้ไหม
เริ่มเดือดแล้ว ใส่ได้เลย
มันเป็นอันนี้เหรอชิมหน่อยได้ไหมเนี่ย
นะลองชิมดู
มันจะเป็นน้ำมันนะ คล้ายๆกับที่เรากินอะไรนะ ชุดเนื้อสันค่ะ
มาแล้วอันนี้ชุดเนื้อสัน ชุดเนื้อสัน
เป็นสันคอหมู สันคอหมูสอง
อันนี้ชุดผัก มีสันคอหมูนะครับ ครับ เริ่มเดือดแล้วเริ่มเดือดแล้ว
ชาบูเค้กไต้หวันค่ะ
อันนี้
อันนี้เป็นชาบงกวา
ชาอะไรนะครับชาอะไรนะ <laughs> ลืมชื่อ
ชาบูเค้กไต้หวัน
แล้วบ๊วยของเธอ
ชิมไปแล้ว อร่อยไหม
<laughs>
อันนี้เป็นชาตงกวา
ตงกวา
ชาตงกวาไต้หวัน
ชาตงกวาไต้หวันวันนี้กินของไต้หวันครับ
อันนั้นอร่อย
เอาเหรอ
มีสมูทตี้ด้วยนะ
เดี๋ยว
ค่ะสั่งให้น้อง
เรื่อง สั่งให้น้องแล้วครับ มีสมูทตี้ด้วย ชาตองกวาไต้หวัน
ค่ะ อะไรก็ลูก เดี๋ยวใส่ให้อยู่บ้านไม่ยอมกินทับไข่
อะไรโอ้ นี่เดี๋ยวใส่ สันคอ หมู ใส่ฝั่งไหนดีใส่ที่มาล่านี่มา มาล่า โอ้
เดี๋ยวมันไม่เสร็จเลย อร่อยไหม ไม่มีนิดนึง เดี๋ยวเรามาสู่ก่อนลูก
โอ้น่ากินมากเลยครับ
นะคะ
ครับ
เอาเพื่อนอยู่ไหม
น้ำจิ้มสูตรลับนะครับ โอ้นี่ไงน้อง Kwan KimHan สมูทตี้ น่ากินไหมลูกนี่สมูทตี้แตงโม ของน้อง Kwan KimHan ครับ นะครับสูตรลับแต่ไม่ลับอันนี้เทใส่เลยใช่ไหมครับ แล้วก็เทนี่ใส่เลย โอ้ ครับ
ได้ลูก
ต่อไป นี้น้ำจิ้มดำ1ช้อนใช่ไหม จริงนะ <laughs> ครับ1ช้อนเต็มๆโอ้ ไป
อือหือ
น้ำจิ้ม หวานใช่ไหม ครับนี่ก็หนึ่งช้อน ลงเลยครับ ดูครับเริ่มน่ากินแล้วนะครับ เดี๋ยวขอลองเลยนะครับ นี่ครับ
วางข้างบนโต๊ะลูก
อร่อยครับ กินไปแล้วไง กินไปแล้วสองอย่างเลย อร่อยครับ ตบท้ายด้วยของหวานครับเมื่อทานของคาวเรียบร้อยครับ ครับเป็นไงบ้างครับดูแล้ว น่าอร่อยใช่ไหมครับนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับชอบอาหารสไตล์แบบ ไต้หวันนะครับไต้หวันนะครับก็ มาได้นะครับถนนเขาเรียกว่าถนนเส้น พญาชัยบูรณ์นะครับ ถ้ามาจากทางบิ๊กซีนะครับถ้ามาจากทางเหนือนะครับจะอยู่ด้านซ้ายนะครับก่อนออกถนนใหญ่นะครับที่สามแยก โกบอนนะครับก่อนถึงนะครับ มันจะอยู่ติดกับร้านเชสเบาะหนังนะครับอยู่ติดกันเลยครับ ก็สามารถมาได้นะครับชิมความอร่อยกับอาหารสไตล์ไต้หวันร้าน101 ไต้หวันชาบู ชาบู สาขาแพร่ครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้กับช่อง Kwan KimHan ด้วยนะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการ ทำคลิป ร้านอาหารที่น่ากินน่าอร่อยร้านต่อไปครับขอบคุณครับ